ตื้อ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  นะครับวันนี้สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม เอ่อ MR.LEMON KUNG แคสเซอร์เกมเมอร์เหมือนเดิมนะฮะอยู่กับเกมเกมเศรษฐีนะครับ รายเก็ตริกนะครับ นะ ผมก็นะ ไม่ได้ cast ในคอมมานานเหลือเกินนะครับก็ต้องกลับมา cast เหมือนเดิม เมื่อว่างในโทรศัพท์ไงฮะคอมก็ไม่ค่อยจะว่างเลยนะเลยซ่อมคอมนะฮะ ไม่ค่อยจะว่างนะฮะก็เลยต้องไปปล่อยไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่างๆเดี๋ยวจะ cast ให้ดูนะฮะ ตอนนี้ก็รอเออเขาเรียกอะไรฮะเกมก็ Emily Want to Play นะฮะก็ก็ได้แล้วแต่เดี๋ยวค่อย cast ทีหลังก็แล้วกันนะฮะ รอโปรแกรมตัดต่อกัน <laughs> รอคนมานั่งเล่นด้วยกันครับ แหม ใครส่ง cover มารับแป๊บ ส่งไปส่งไปโอเค อืมก็รู้สึกมันก็กระตุกนะฮะ เนอะ มันก็กระตุกเยอะมันไม่กระตุกนิดนึงอะ เอ้า อืม อืมโอเคครับ ไปเรื่อยๆฮะก็ไม่ซีเรียสอะไร ซูมกันเถอะ <laughs> มือ โอเค วันนี้ก็จะมาละลายเพชรดีกว่านะ เพชรมีอยู่สองร้อยสิบหกใช่ไหม ก็ได้ประมาณ สี่สิบครั้ง อืมเออ first class อีกแล้วอะไรเนี่ย first class อีกแล้ว มาม่า โอ้ย A บวกถึง S โอ้ยเย็ดแม่โอ้ยอะไรเนี่ย ของดีก็แค่เออมาแล้วเฮ้ยหนึ่ง เลขหนึ่งนี่รู้สึกว่าผมผมว่าผมมันมันหายากสุดนะ ตั้งแต่กดกดมาเนี่ยหายากชิบหายเลย ผมบอกเลยนะ อะไรกันเนี่ย เออเนี่ยเลขหนึ่งอ่ะ ไม่มีเนี่ยผมว่าเลขหนึ่งอ่ะกับ เลขต่ำๆอ่ะหายากนะสองกับหนึ่งเนี่ยเนี่ยอันนี้อ่ะได้แล้วแต่เลขหนึ่งอ่ะไม่ได้หรอกมันเนี้ย อ่ะดูดู เนี่ย A แก A แก A ห้าดีเหี้ย อืม เออห้านะมาเลขนี้แค่เนี้ย ที่เหลือก็นูบาทลาย เมื่อคืนมือลั่นรู้สึกจะมือลั่นไปโดนพันเพชรนะฮะได้พันเพชรมาตอนนี้ก็เหลืออย่างที่เห็นเนี่ยสองร้อยกว่าเพชร เกลี้ยงฮะละลายไปหมดแล้ว พันเพชรใช้ไม่กี่วันหรอกสำหรับผมนะ โอ้ย โอ้โห โอ้ยเขาบอกกันมาว่านะ ถ้าพันเพชรมันโผล่ตรงนี้ฮะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเนี่ยที่ผมกดตัวตัว first class เนี่ย ให้กด ถ้าเราไปกดจุดอื่นฮะ มันก็จะ มันก็จะปรากฏที่เดิม เราก็ต้องกดที่เดิมครับ นั่นแหละครับ แล้วโนหนึ่งก็ไปอยู่ตรงที่กูจะกดแน่ ได้แล้วครับ อันหนึ่ง โนหนึ่งครับ โอเค ผมก็จะมาสุ่มการ์ด S บวกกันเลยนะฮะ ลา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 นะฮะ ก็เรื่อยๆ อ๋อ สัตว์แหลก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 ครับ แหลกขนาดหนัก ของพวกนี้รู้สึกว่าเมื่อก่อนอ่ะ จะอยู่ได้ถาวรนะฮะ จะรับตอนไหนก็ได้ แต่ตอนนี้มันไม่ฮะ เจ็ดวันมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะ กูเลยต้อง กูก็ ผมก็ความจริงกับผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะรับนะ คือทำนองว่านะ เออ แพ็กการ์ดก็จะเต็มอ่ะ ใครบ้าเอาเพชรไปอัพอ่ะ คุณคิดดูอ่ะ อ่ะ สิบเพชร เพิ่มแค่สิบช่องอ่ะ มันก็คุ้มนะ แต่ผมไม่ชอบอ่ะ ไม่อยากได้มันอ่ะ เออ แต่อันนี้เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย ก็อยากจะเปิดโชว์คุณผู้ชมนะ พอเปิดพออัดคลิปทีไรนี่ได้ของดีทุกทีเลย เก้า เก้าสามอันใช่ไหมฮะ อ๋อ อันนี้ไม่เอา เดี๋ยวค่อย ตัวฟันคานี่รู้สึกจะเยอะมากอันนั้นน่ะ เก้าอันหนึ่งอ่ะ อืม เออ อันนี้อะไรอ่ะ สี่อ่ะ ไปเรื่อยๆฮะ ไม่ต้องซีเรียสนะ วันนี้ก็มารับของนะครับ ถ้าผมอะครบร้อย subscribe หรืออะไรนะฮะ มีการแจกบัตรทูเก้าสิบทูนะฮะ อันนี้ อันนี้ เออจะเป็นการล่อคุณผู้ชมแล้วผมไม่ได้ล่อนะ ฉลองครับ คือทำนองว่าใครจะกดไลค์ เอ้ย กด subscribe ก็กดฮะ แต่ผมก็ให้ได้ทุกคนนะฮะ โอเค โอเค ก็อยากจะตัดคลิปนะ แต่ตัวอัดคลิปก็ไม่ดีนะ นี่ครับ โนหนึ่ง เนี่ย ได้ยากมากเลยพูดถึงเนี่ย อ่ะ รับมาแล้ว อ่ะ เอ็ดบวกฮะ อ่ะ อ่ะ ผมได้มาแล้ว อ่ะ ผมคิดว่าได้เลยอ่ะ คิดว่าได้เลยฮะ ผมเปิดมุมซองอ่ะ เนี่ย ดาร์คคาย นะ ใช่มันชื่ออะไรวะ มันชื่อคายนะครับ แต่ตัวที่ผมมีอยู่แล้วก็คือดาร์คคายนะครับ เอ่อ ผมก็เก็บเพชรไว้ก่อนนะฮะ เอ่อ เอาไว้วันหลังก็จะมาไอ้นี่กันอีกทีนะฮะ บ๊ายบายครับผม